โรงเรียนราชินีบนเป็นโรงเรียนสตรีเอกชน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ การพัฒนาอัตลักษณ์ของนักเรียน ให้มีสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ ของกุลสตรีราชินีบน 4.0 เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล
โรงเรียนทำให้หนูสนุกทั้งด้านวิชาการและสิ่งรอบๆตัวค่ะ
หนูได้รับการดูแลและให้คำปรึกษาจากคุณครูอย่างใกล้ชิดค่ะ
รุ่นพี่ม.6 ของหนูที่จบไป ได้ศึกษาต่อในคณะและมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ผมได้ทำกิจกรรมที่ผมชอบ
คุณครูสอนให้หนูกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
โรงเรียนสอนให้พวกเราทุกคนรักการอ่านค่ะ
หนูภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
หนูภูมิใจมากเลยค่ะ ที่หนูได้เป็นนักเรียนของโรงเรียนราชินีบนค่ะ
โรงเรียนราชินีบนได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาสนับสนุนในการเรียนการสอน มีระบบ Wi-Fi ที่ครอบคลุม เพื่อให้การเข้าถึงข้อมูลด้านการศึกษาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว มีระบบการดูแลรักษาความปลอดภัย โดยติดตั้งกล้องวงจรปิด และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างทั่วถึง เพื่อให้มั่นใจได้ว่า โรงเรียนปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างเต็มที่ โรงเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียน ให้มีสมรรถนะในการคิด และการแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล ทันต่อโลกใฝ่หาความรู้ มีทักษะที่ดีในการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการส่งเสริมคุณธรรม ตามอัตลักษณ์กุลสตรีราชินีบน